สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอวันนี้เราจะพาทุกคนไปบดหมูกันเนาะ จากเครื่องบดหมูเครื่องปั่นจิงกาเบลในเครื่องเดียวเครื่องตีแป้งนะคะ เครื่องปั้นเส้น ปั่นผลไม้ ก็คือ สี่ห้าอย่างในเครื่องเดียวกันนะ แล้วก็ เครื่องหั่นผักนะ โอเค ตัวนี้เลยยัดไส้กรอกก็มีนะคะทุกคน ตอนนี้เราจะบดหมูก่อนเพื่อที่ว่าเราจะนำไปทำไส้กรอก เดี๋ยวเรา เปิดเบอร์สองนะคะ อ่า จะเห็นว่า หมูของเรา หมูแบบไหนก็ได้นะคะ แต่อย่ามีกระดูกนะคะทุกคน ใส่ ลงไปหั่นชิ้น หั่นชิ้นพอดีนะ หาซื้อได้ที่ไหนเราซื้อมาจาก amazon dot com นะคะก็จะไหลปุ๊บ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 ลงมานะคะทุกคน เห็นไหมคะ ไส้กรอกจะต้องมีมันติดนิดหน่อยนะคะ แต่ก็คือไม่เยอะนะ ไม่ได้ประกอบใบมีดให้ดูนะคะ ตอนประกอบใบมีดยังประกอบผิดประกอบถูกเลยนะทุกคน ถ้าเราประกอบหันใบมีดผิดเนาะ เวลาใย เส้นของหมูนะมันจะไปพันกันนะ มันจะทำให้เรารู้ว่า อันเนี้ยยูประกอบผิดแล้วนะ ยูต้องหันใบมีดใหม่นะ เราใช้ สิบห้า นาทีเราจะต้องทำการหยุดพักเครื่องนะคะทุกคน ถ้าเราไม่หยุดพักเครื่องมอเตอร์ไหม้นะคะ ต้องใช้ตัวแท่นดันลงไปนะคะ เพราะว่า มัน ถ้าปล่อยให้หมูมัน รันลงไปเอง มันไหลลงไปเองอ่ะ มันจะไม่ค่อยได้ มันจะไหลช้านะ จะต้องใช้ ตัวแท่น ดันกดมันลงไปด้วยนะ มันจะได้ไหลออกมาปุ๊บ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 เลย ค่อยๆใส่ลงไปทีละชิ้นนะ มันจะได้ไม่ตันอยู่ที่คอ ชอบมากเลยค่ะทุกคน ชอบมาก ประทับใจชอบมาก แต่ถ้าว่าเราไปซื้อหมูบดจะแพงกว่า ชิ้น แล้วได้น้อยด้วย แล้วมันไม่ได้ดั่งใจเราเนาะ เราจะต้องไปซื้อมันมาสับหรือมาปั่นผสมนะคะ คือแบบเราก็ซื้อหมูติดมันมาเลย มาทำไส้กรอกจบที่เดียวไม่ต้องไปซื้อมันเพิ่ม แต่ถ้าว่าหมูไม่มีมัน ไส้กรอกไม่มีมันเนาะ มันจะไม่นิ่ม มันจะแข็งกระด้างไม่น่ากินเลยไส้กรอก ถ้าใครทำไส้กรอกจะรู้ดีนะคะ วันนี้พามาดูหน้างานของเรานะคะ บดหมู ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตาม จากพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะ ที่ให้กำลังใจมาทุกคลิปทุกคลิป ไปไปช้าก็อย่าว่ากันเด้อนะคะ ก็จะให้ฟังเสียงของเครื่องบดไปด้วยนะว่าเขาดังมากแค่ไหน บางคนบอกว่าเสียงเครื่องดังมาก น่ารำคาญนู่นนี่นั่นนะ แต่สำหรับเราเราว่าเครื่องมันไม่ดังมากเท่าไหร่นะ Yes, honey. Your orange juice over there, honey. You see your orange juice? Okay, okay. ดันเขาลงไปหน่อยนะคะ บางทีชิ้นเนื้อมันใหญ่แล้วมันไปติดที่คอนะ แล้วเราใส่ลงไปแล้วมันไปติดอยู่ที่คอ มันใบมีดมันไม่ดึงลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการพักเครื่องนะคะ ทุกคนเราว่ามันใกล้จะได้เวลา สิบห้า นาทีแล้ว Wow.
Mommy.
Yes.
You know there's a time limit, right?
Huh?
You do know there's a time limit, right? Don't run it for more than five minutes or whatever.
Time? Yeah,
Okay.
I know. I stop now.
I know, I know what it is.
Yeah, stop now. สามีถามว่าเธอรู้ใช่ไหมว่าเธอจะต้องพักเครื่องกี่นาที ตัวนี้คือหน้างานของเรานะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูหมู เนี่ยค่ะ อันนี้หมูสี่กิโลนะ อืม เพราะว่าลูกค้าเอ่อออเดอร์เยอะ ออเดอร์เอ่อเจ็ดกิโลนะคะทุกคนนะ ก็คือถ้าได้อาทิตย์ละอาทิตย์ละสิบกิโลเนาะภายในอาทิตย์เอ่อละสิบกิโลนะคะอ่าจะดีนะ <laughs> จะดีกับแม่ค้านะ ก็ถือว่าดีนะคะ อาทิตย์นี้ได้อ่าเจ็ดกิโลนะ เนี่ยค่ะ ทุกคน บางทีได้อ่าสี่กิโลห้ากิโลนะคะ ก็ทำให้เขานะ ก็คือไม่รอถึงสิบกิโล ไม่รอถึงห้ากิโลนะ อ่าสามกิโลสองกิโลหนึ่งกิโลก็ทำให้นะคะ เพราะว่าเราไม่อยากอ่าให้ลูกค้ารอเนาะ เพราะว่าเราทำให้สดๆเลยนะทุกคน จะให้เห็นเลยว่าเราทำให้สดๆ บดหมูสดๆเลยนะ อ่า ตัวนี้ นี่หมูยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดนะ ดูสิ เยอะมาก เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ให้ดูจะๆเลยนะ หมูจะร่วงไหมเนี่ย เนี่ยค่ะทุกคน มันใกล้กล้องไปนะ เนี่ยค่ะ หมูที่บดออกมาสวยนะคะ เนื้อสวย ไส้กรอกกำลังดีเนาะ ไม่ต้องชิ้นละเอียดมากนะคะ ชิ้นแบบหยาบๆนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการพักเครื่องซะก่อนนะ
Mama. Mama.
เดี๋ยวเราจะไปทำการบดต่อ พอบดต่อเราก็จะพักเครื่องไว้ อ่า แล้วเราก็จะมาทำเอาเครื่องลงไปตี ทำผสมเครื่องไส้กรอกนะคะ วันนี้เราก็แค่มาให้ทุกคนเห็นว่าเครื่องบดเนี้ยมันใช้งานดีอย่างไรแค่นั้นเองนะ ยังไงก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะนี่ก็คือหมูที่เราหั่นไว้เป็นชิ้นๆนะทุกคน
Mama.
อ่า ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆไลค์คอมเมนต์แล้วก็ทุกการติดตามนะคะ เครื่องนี้ใช้งานดีจริงๆนะคะไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย